สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับทุกๆท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่องของ ArtTy Channel นะครับผมอันคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นคลิปแรกของช่องแล้วก็เป็น EP แรกของช่องด้วยนะครับผม ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมในส่วนของ EP ที่1เนี่ยครับ EP แรกของเรานะฮะก็ จะพาเพื่อนๆเข้าสู่โลกมัลติเวิร์สของ TSX by Astronize นะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับและ คลิปแรกของผมเนี่ยนะครับก็จะ แนะนำเพื่อนๆนะครับวิธีการจุติขุนพล นะครับซึ่งเป็นการจุติขุนพลของผมเองนะครับจุติ2นะครับผมก็เล่น มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะสิ่งสำคัญนะครับริโป้ วันนี้นะครับผมจะจุติริโป้นะฮะก็ สิ่งสำคัญเลยนะครับมี ขุนพลของเราต้องมีความซื่อสัตย์ที่100แล้วก็ผ่านการจุติ1มาแล้วนะครับผม ในส่วนของ ไอเทมจุตินะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็จะต้องใช้ดาวริโป้นะครับผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยยังไงก็ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆนะครับ เดินทางนะครับผมก็ ผมหลังจากนี้ผมจะด้นสดทั้งหมดเลยครับไม่ได้มีการตัดต่อใดๆเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็รวมถึงวิธีการนะครับตั้งแต่ต้นจนจบยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผมส่วนแรกนะครับผมที่เราต้องใช้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆผ่านถ้าตัวหลักเรานะครับผ่านการจุติหนึ่งมาแล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องผ่าน quest ยักษ์ถูกต้องไหมครับ ในส่วนของตรงนั้นนะครับ quest ยักษ์เขาจะแถมถั่วนะครับอันนี้คือผมไม่มีแล้ว นะครับผมก็จะมาที่ตรงนี้นะครับมาตรงที่ร้านค้า ทั่วไปนะครับแล้วก็มาที่อื่นๆนะครับผม นี่ครับเราต้องใช้ถั่วนะครับถั่วอันนี้อะไรถั่วทะลุฟ้านะครับ เนื่องจากผมมีผมก็ต้องมาซื้อครับผมนะ10ทองนะครับหรือ10ตำลึงนะครับผมพูดถูกไหมถูก10ทองเนาะโอเค ผมซื้อมาแล้วนะครับก็ เรา ต้องผ่านด่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ย damage ไม่ถึงหรือว่ามี คน ตัวหลักคือ เลเวลอาจจะน้อยกว่านะครับน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับผมอันนี้ผมอยากแนะนำนะครับในส่วนตัวผมเองเนี่ยคือผมไปหลายรอบแล้ว นะครับผมเนาะแล้วก็ ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกนะครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับผม ประเด็นคือผมหาถั่วเลยแหละ นะฮะ โอเคจนเจอแล้วนะครับตรงนี้นะครับเราใช้ถั่วกดใช้ได้เลยนะครับผม ขั้นตอนนี้เรารอสักแป๊บนึงนะฮะ ยังไงฝากเพื่อนๆติชมได้นะครับผม ในส่วนนี้นะครับก็จะเจอด่านแรกเลย เราจะเจอทหารนะครับทั้ง4นะเนี่ยประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆไม่ไหวนะครับ ก็ยังไงก็ พาเพื่อนหรือว่าขอแรงนะครับจากพี่ๆเพื่อนๆในเซิร์ฟได้เลยนะฮะอันนี้ ขั้นตอนนี้เราก็เดินเข้าวัดไปเลย ตรงนี้แหละครับสำคัญท้ายสำคัญเลยนะฮะผมมาหลายรอบแล้วนะขออนุญาตทุกคนนะฮะก็คือตอนนี้ผมไหวแล้ว ช้านิดนึงนะครับเพื่อนๆ ผิดพลาดตรงไหนก็แนะนำมาได้นะครับผม จริงๆถ้าเพื่อนๆมาคนเดียวไม่ไหวนะครับขอแรงเพื่อนๆในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับผม พอเราชนะตรงประตูเรียบร้อยแล้วครับ เราตรงนี้ครับตอนนี้เราอยู่ข้างบนสวรรค์แล้วครับอันนี้ผมเขาเรียกอะไรแดนเซียนนะฮะ ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะไปหา เขาเรียกอะไรบ้านของยี่หวาถ้าผมจำไม่ผิดนะยี่หวานะนี่หวาหรือยี่หวา นี่ครับเพื่อนๆตามผมมาตามในคลิปเลยนะครับผม เข้าประตูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ฮะ ครับผมนี่เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอเนี่ยทหาร ไม่ใช่ทหารเนี่ยทารกเซียนน้อยนะครับผมเนี่ยอันนี้จะเป็นเกาะเล็กๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนเดินเข้าวัดได้เลยฮะ ในอ๋อนี่หว่านะครับนี่หว่าจะเป็น ครึ่งคนครึ่งงูนะครับอันนี้ไม่รู้ผมเข้าใจถูกไหมนะครับ ก็หลักๆเลยสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ถอดของทั้งหมดนะครับที่ขุนพลเรามีนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็ถอดหมดเลย นะฮะ กดออกกดออกคุณเพื่อนค่อยๆกดนะครับผมอาจจะกดเร็วไปนิดนึงนะครับผม ในส่วนนี้จิตวิญญาณนะครับเพื่อนๆจิตวิญญาณอยู่ตรงนี้นะครับวิญญาณ นะฮะเพื่อนๆ กดออกด้วยนะฮะ ครับผม ทีนี้ขุนพลเรานะฮะก็จะเหลือตัวเปล่าๆเลย นะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรเลยนะครับผมอันนี้เราเช็คได้แล้ว ทุกคนลองเช็คด้วยนะครับ skill ครับผม skill ถ้าเพื่อนๆเช็คแล้วโอเค skill up เต็มทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ดาว ดาวมีหรือยังนะครับเพื่อนๆเช็คให้ดีนะฮะ โอเคผมมีดาวนะครับผม ผมกดคลิกที่นี่หว่าเลยนะครับกดสนทนาครับผม เขาจะบอกว่าสรรพสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ล้วนมีคุณค่าในการดำรงชีวิตอยู่ทั้งสิ้นนะครับผม มาแล้วครับหน้าต่างจะเป็นแบบนี้นะฮะก็ เพื่อนๆอัปเกรดอะไรนะครับก็คือถ้าสมมุติ ในส่วนของ ภาพนะฮะก็คือถ้าเพื่อนๆคิดว่า สิ่ง ขุนพลของเราเนี่ยถ้า จะใช้นานๆนะครับผมแนะนำนะครับคือ ในส่วนของ เลเวลเนี่ยสำคัญมากเลย ถ้าเป็นเลเวล200นะครับผมอันนี้คือผมตั้งใจมาเพื่อเอาพวก status ค่าต่างๆนะครับเพื่อให้มาสอดคล้องในการจุติ2นะครับผม นะถ้าเราพร้อมแล้วก็จุติได้เลยนะครับผม เรียบร้อยครับจุติใหม่สำเร็จนะครับขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอ แรกของช่องนะครับแล้วก็เป็น EP แรกของช่องด้วยนะครับฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆด้วยนะครับ ผมได้มาเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ คลิปจบเพียงแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ รับชมและรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสวัสดีครับ